สวัสดีค่ะ วันนี้หยกก็ออกมาเที่ยวข้างนอกนะ เดี๋ยวหยกถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะแล้วให้เดาว่าหยกออกมาเที่ยวที่ไหนอ่ะ เห็นไหมเอ่ย ใครเดาออกบ้าง เออคุณว่าคุณว่า คุณไหม เหมือนเคยเห็นในไหนสักที่หนึ่ง ให้เดาว่าใบให้ว่าเป็นสวนสาธารณะรู้ยังรู้ยัง ตอนนี้หยกอยู่ที่สวนจตุจักรนะจ๊ะก็ มาเดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายมาปั่นจักรยานมาปั่น เรือถีบเป็ดน้อยไหนไหนเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยเรามาปั่นเรือนี้มาเนี่ย ปั่นเสร็จแล้วนะคะเมื่อยมาก ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วก็เลยมา ถ่ายรูปบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันนะจ๊ะสำหรับคนไหนที่อยากมาเที่ยวกรุงเทพนะคะ ก็แนะนำเลยสวนสาธารณะที่นี่ร่มรื่นมากนะจ๊ะแล้วก็มีเรือถีบเป็ดน้อย ให้ถีบด้วยให้เช่าถีบเห็นว่าบรรยากาศเราสวยมากนะจ๊ะแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย